สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะมารีวิวขั้นตอนการ ทำไม้กวาด ดอกหญ้านะครับ ครับ หลังจากขั้นตอนที่เราถัก เสร็จแล้วนะครับ เราเย็บ ไปเย็บแล้วนะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ สวมด้าม แล้วก็มีดพร้ามาปาดนะครับ วันนี้ผมจะมา สาธิตด้วยตัวเองเลยครับ
Wow.
จะมีอยู่สี่มุมครับ ตะเข็บนะครับ เราต้องร้อยให้ครบทั้งสี่มุมครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเอาเข็ม ที่ทำจากร่มที่เราฝนให้มันแหลมนะครับ ได้ที่ติดมากับเข็มเอาออกก่อนครับ คือใส่ได้ว่ากลัวเข็มหายนะครับ ไม่ใช่อะไร นี่ก็เชือกไนล่อนนะครับ เราจะเอาสีที่มันตัดกับตัวที่ถักมานะครับ เอาความยาวประมาณ หนึ่งวาครับ เพราะยาวเกินไปมันจะพันกันจะยุ่งครับ ได้แล้วเราก็ตัดนะครับ ส่วนตรง มามัดกับรอยต่อนะครับ ตรงปลายที่เราตัดนะครับ มัดกับ ด้ายที่มันสุดตอนที่เขาถักมานะครับ จะเป็นสีน้ำเงินของผมใช้สีเหลือง ครับ ดึงมาแล้วอีกมุมนึงก็ร้อยกับเข็มครับ ตรงรู เข็มก็ทำจากร่มเก่าๆนะครับ ก้านร่ม นี่ครับ การใส่ด้ายครับ แล้วก็ดึงมา ครับอันนี้ก็จับไม้กวาดมา หมุนมาตรงตะเข็บ ตะเข็บต่อไปจากที่ปลายสุดด้ายนะครับ คือถักวนครับ แทงวนครับ แทงตรง ตะเข็บนะครับ ตะเข็บเดิมที่เขาทำมาก่อนตอนเขาถักนะครับ นี่ครับร้อยผม ผมทำเองแล้วครับเนี่ย ไม่รู้จะสวยหรือเปล่าครับ ลองทำดู เพื่อนๆก็ดูเลยนะครับ ไม่ยากนะครับ ใครๆก็ทำได้ครับ ผมมานั่งดูแล้วก็หัดทำครับ นี่ครับตะเข็บอีกฝั่งครับ ร้อยไปครับ ดึงให้สุด
แพ็คละสามสิบห้าบาท
นี่ ดูชัดๆครับนี่ มันจะมีด้ายอันสุดท้ายนะครับนี่เราก็ แทงเข็มเข้าไปตรงด้ายแล้วครับ นี่ครับ ดึงร้อยมาครับ ให้ตึงครับ ครับนี่ดูครับมาอีกตะเข็บเรื่อยๆครับตะเข็บต่อไปครับ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจน เต็มนะครับ นี่ครับตรงด้ายตรงนี้ครับ ไม้กวาดก็ราคาไม่แพงนะครับด้ามละสามสิบกว่าบาทนะครับ
Wow.
ทำส่งนะครับ แทงตรงเข็มตะเข็บตรงกลางครับ เริ่ม เริ่มมีสีเหลืองแล้วครับตอนนี้นี่แหละครับ กลับมาตรงจุดเริ่มต้นแล้วครับ วนไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ มันจะเป็นด้ายอันสุดท้ายข้างล่างนะครับเราก็ไปเรื่อยๆเลยครับ นี่ครับตอนนี้ สีเหลืองได้หนึ่งรอบแล้วแล้วครับ เราก็แทงตรงสีเหลืองไปเรื่อยๆเลยครับตอนนี้ ครับนี่ ไม่ยากครับ ผมทำก็ยังได้เลยครับ นี่สุดสุดเชือก อันที่ เราต่ออันแรกนะครับ ตอนนี้เราก็มาต่ออันที่สองนะครับ เพราะว่ามันยาวเยอะเกินไปมันจะถักลำบากนะครับ นี่ก็ ต่อเหมือนเดิมนะครับ ไปด้านด้านเราก็มา ร้อยกับรูเข็มเหมือนเดิมครับ ดูชัดๆนะครับ นี่ครับสอดลงตรงปลายแล้วดึงแล้วครับ ถ้าใครไม่มีอาชีพนะครับก็ เขาจ้างกันอยู่นะครับด้ามละสามบาทนะครับทำแบบนี้ ไม่รู้ผมจะได้กี่บาทครับวันนี้ นี่ครับ ไม่ยากครับผมก็ทำได้ครับ นี่ครับแทงแล้วก็ดึงดึงครับ ตะเข็บมันก็จะตรงกันหมดแล้วครับสี่ด้านครับ ลงมาเรื่อยๆครับ นี่ครับเผื่อใครที่ยังทำไม่เป็นนะครับ ไม่เคยเห็นว่าเขาทำกันยังไงนะครับ อาจจะ น่าเบื่อ หรืออะไรก็ ทนดูกันหน่อยครับ นี่ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ ถักไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเต็มแล้วเริ่มสวยแล้วครับ เริ่มคล่องแล้วครับ เด็กก็ทำได้นะครับ แบบนี้
พูดแล้วคำพูดแล้วบ่กิน
เริ่มแทงไม่ถูกแล้วครับ เริ่มตาลายครับ
เราตีอัน ปั้นแฮะมีว่าแล้วอันช่วงละสิบบาท
ก็ไม่ยากนะครับ อยากให้มันแน่นเราก็ดึงแน่นๆนะครับ จะได้ไม่หลุดง่ายนะครับ นี่อันนี้อันนี้สุดนะครับเอาเข็มออกนะครับ แต่มันยังไม่สวยงามนะครับ เราต้องเอาลงไปอีกสักรอบครับ แต่เข็มเราถักไม่ได้ต้องเอาเข็มออกก่อน นี่ครับ นี่เทคนิคก็เอาเข็มแทงเข้าไปก่อนเหมือนเดิมแล้วครับ เหมือนเราถักแต่ว่าได้มันจะสุดเข็มนะครับ นี่เราก็ปักไปเหลือสั้นๆ แล้วก็ เยรูนะครับ แบบไม่ต้องใส่ปลายเข็มครับ ดึงไปก็มันก็จะตามไปเหมือนเดิมครับ
สายซองนึง
นี่ครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆ ครับ ตามเหมือนเดิมครับ จน คิดว่าสวยงามแล้วก็พอนะครับ ถ้าเราเอาเอาเลยมันจะไม่สวยนะครับ ตรงปลายไม้กวาดเราจะ ไม่สุดนะครับ นี่ เป็นเทคนิคของแต่ละคนนะครับก็คือสุดแล้วตอนนี้เราก็มาเก็บได้นะครับ ปักเข็มขึ้นบนครับ ได้จะได้ไม่หลุดนะครับ ถ้าเรา ตัดเลยด้ามจะหลุด เราก็ ร้อยตรงรูเข็มแล้วก็ดึงขึ้นข้างบนครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อความสวยงามนะครับ กรรไกรมาตัดปลายนิดนึง ครับ ก็จะเรียบร้อยแล้วครับ สวยงามครับ เออผมก็ทำได้ครับ อืม ได้แล้วสามบาทครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ